กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคน สุหมองสุบอน
สบายดีพี่น้องสบายดีสุหมองสุบอนสบายดีสุขุสุคน
ได้หยังเนาะ
ได้ มาทั่วพี่น้องเอ้ย ทั่ว
คุณป้ายังเบิ่งคลิปเฮาอยู่บ่เนาะป้าอัน บอกชื่อเฟซป้ามาในเด้อในคอมเมนต์น่ะป้ารออยู่ได้นี่นะ
อยากแอดอยากแอดไปหาอยู่ครับบ่จัก
เห็น อยากแอดไปหาบ่จักชื่อเฟซเรา บอกชื่อเข้ามาให้เฮาในเด้อป้าเด้อ เห็นเขาเจ้ามาคอเป็นเพื่อนแซวๆดีใจเบิดว่าปั่นเฟซป้าเข้ามา
แล้วเขาบ่แม่น
แล้วเพิ่นบ่แม่น มีแต่พวกอันอิหยังก็รับปั่นมาบาคาร่าอิหยังนี่แหละ
นี่ปั่นบัคคาร่าวะ อยากปั่นอยู่พี่น้องสิได้เงินอยู่อยู่บ่
<laughs>
เขาก็อยากปั่นอยู่เทื่อเทื่อรวย
เพิ่นได้มักถั่วพี่น้องกับหนึ่งมัน
กับหนึ่งมันหนึ่งมันปานุ่ยกับน้องเจนนี่เอามาให้เอาไป เอาแม่หนึ่งแล้วเลย
แม่จี้เอาขึ้นมาบ้านนี่
ไอ้ที่มาวันนี้เออ
กับมักแตงมักถั่วมักแตงก็บ่หลายดอกสองหมาก
เดี๋ยวเพิ่นเอาขึ้นมาแต่มื้อ แตงทั่ว
เอาแบ่งให้น้องมอสแหน่เมื่อกี้ฮะ
แม่น้องมอดมาเมื่อกี้นี่พี่น้อง
มักถั่วมักแตงแหน่เอาให้หมอ
ให้น้องมอดมาเอา ไปพี่น้องไปเอามือฝากเพิ่นบัตรสีเขียว แต่ก็สิเมื่อรับลูกสาวแน่
สิมื้อแรกเฮ้ย
ฮะ
ขอปลาแดกมันสิแกงหน่อไม้นี่เด้อ
ไปได้ยังไงเลย ไปเรียกเตรียมปุกแม่
<laughs> บ่อยากได้ตัวเหม็นๆดำๆมันจังนัวเนาะพี่น้อง
อุ้ยสาลายซาอันสาลายอยากได้สิ่งอยากได้ปลาไม่อยากได้ปลาแดกพี่น้องเอ้ย
ปลาแดก ไป
ที่ได้อยากได้อันแนวเหม็นโอ้ไป
พอกันอยู่บ้านสีเขียวเด้อพี่น้องเอ้ย
ปลาที่เราพี่น้องทางโหดเอหลีรอ โหดโหดเลย ฮะ ไปใช้ สาวจอยคนงามเข้าบ้านบ่ มาเอาลูกสาว มาเอาหนูน้อย ที่เท่าพี่น้องเอ้ยนางงาม เข้าบ้านมาสั่น อ่าที่โทนทาง ใครเนี่ยแต่ว่าบ่มื่นปานใดพี่น้องเอ้ย แต่ว่า ระวังเอานี่แหละเนี่ยมองนี้อันตรายเด้เนี่ย เอ่ เธอ โหดโหดโหด ถนนบ้านนอกบ้านนาเฮาเป็นจังซี่แล้วพี่น้องเอ้ย ตกฤดูฝนมาเลย ไปมากลำบาก จับสองมือก่อนเอ้าหนูน้อย <laughs> กำลังว่าจะจับสองมือ ได้ยังเด้เนาะสองแม่ลูกนี่เนาะ <laughs> โอ้โอ้ โอ้ทางทางอันนี้ล้อพี่น้องเอ้ยนี่ ปาด ไปกับบ่อยากได้ ชึบ หนูสบายดีปะลุงลูกหล่ะ
สวัสดี
มาแต่ไส หาติเถอะ โอ้ คือของเล่นให้น้องเติ้ลพี่น้องเอ้ยเอาไหมลูกเอานี่ไปให้ ไปทิ้งหรือเอาลงเทียงก็ได้อะ ยังนั่นนะ หึ อะไร ขนม ขนมหรือของเล่น พุดโพว่าทางเปื้อนเอาไหมลูกถือเอาถุงนั้นลงมาลูก หนู อืม สภาพรถบุรุษพี่น้องเอ้ย ปงไงนะจะเอาลงไว้อยู่เทียงพู อยู่เฮือนยันบ่ค่อยมีคนอยู่ แม่น จังหน่อย น้องเติ้ลอยู่ในห้องบ่เดี๋ยวนี้นะ บ่บ่บ่ ข่อยเปื้อนข่อยบ่อยากเข้า โดย โดยโดย ได้ยัง เห็ดปวกบ่
ว่าทำไม
อาศัยกระโดดกระเดียเด้
สบายดีพี่น้องหาหน่อไม้พี่น้องเลย
ปาดที่โท
เราหอบที่หอบหวย
จะเต็มกระต้าโพดโพพี่น้อง ไปยังมาใจ ทั่ว มีมีต่ำเยอะ
มี
แน่แบ่งเอา
บ่เอาให้ไปถามรถเถอะนาเถอะนาย
เออเธอหนาเธอหน้าจะเชียร์มาผักเออ เออ เอาน้องมอสมาฮอดพี่แหละ น้องมอสมาฮอดก่อนเลยพี่น้องเอ้ย น้องมอสมาถึงแล้วพี่น้องหาป้ามีแนวมาฝากมื้อนี้มีแนวมาแลกได้นี่นะ
โอ้ยเรียกยัง
มีหยังเอามาโลด
สบายดีพี่น้อง
<laughs> น้องน้องสาวจะบอกว่าให้เอามาแลกว่าซั่น
มื้อนี้ เรียกยังเนาะมื้อวันศีลเด้อมื้อนี้นะ
แม่น
ก็สิมีแต่มักค้างนี่แหละมื้อ แต่ร้านไส้นี่แหละอันนี้ ให้ร้านไส้ไปเอาเพราะว่าเพิ่นสิเอามาเองอ้าว
เออห้องว่าสิมาเอาหนูน้อยเนี่ยดิ
เอาเพิ่นว่าเที่ยงบ่สิมาห้วยเที่ยงบ่หาแล้วคุณเลิกดังไพ่แล้วว่ะ
อ๋อ อืม
เอามา
ตลาดน้อย
โอ้ยคือแบบใหญ่นะจู มียังมียังเนี่ยไม่ได้
น้องมอสมาลกหญ้าบ่มื้อนี้นะ
มียัง
น้องมอสกับแฟนพี่น้องเอ้ย
มียานางอยู่บ่ ตามครับ
ยังสิแกงหน่อไม้บ่
กินข้าวบ่
ฮะ
แน่กินแล้วแม่ต้มกบนะมึงกินบ่ แหม่มึงหิวข้าวว่ะ คือมีปิ้งอยู่บ่ เอาบ่ ไหนกินนี่นะกินอะไรจากเมื่อเงี้ยไม่ข้าวค่ะ
ฮะสิพาเมียเมื่อบ้านบ่
อืม
อืม
อ้าว่าให้เอาไปเอานี่แหละบัดรีบ เริ่มเวมาบอกอาว่า เขาจะเอามาเอง
อืม
ขอบใจละลายด้วยแม่ไม่นี่ขอบกับมึงยังแรกแกดอกเฮ้ย
มีแต่บักพาง
จะมาว่าเลยเมื่อราคาเลขตัวสี่สิบบาทได้กระจายหาย เออ
<laughs> เอาแล้วพี่น้องเอ้ย
อย่ามาว่ากับเองไหนมีแต่เส้นเส้นพี่น้องเลย
เอาแล้วเอาแล้วมันมันพอดีกินแล้วบ่เนี่ยนะ
โอ้ยพอดี
เออ
พอดีโบเกบ่ใช่
โอ้ยสิต่อยอายุคะเนี่ยนะ
เอาโลด
มาเบื่อปันปังเนี่ย
เอาโลดเอาโลดเอาโลดพูดขั้นน้องอีพ่อบุค่ะวะ
เอ
เมื่อเด้อ
อ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่
กำลังเนาะ
ซิมว่านี่
เบิ่งเบิ่งขอซีม
พอดีหวาน แซ่บตัว
น้องมอสว่าอิหยังก็ได้คันเมียซื้อให้กิน
หวานเบิด
<laughs> เก้าโมงแล้วจะว่าสิบหรือว่ายังยังบ่ยังบ่ได้พากันกินข้าวเช้าบ่นี่นะ อืม สิบเอ็ดแล้วบ่ฮามบ่เอานั่นก็ได้
ต้นประทันไม้วินาสิบเอ็ดโมงหากมาตะล่วงได้นี่
เออ อืม ไวเลยเนาะ
อืมหากระชิบอยู่
อ่ะ มันฝนตกมันครึ้มเด้ แม่นคันบ่ครึ้มแล้วแค่แน่มันเฮาก็ตื่นแต่เช้าแน่อันนี้พัด ตื่นสวยเด้พี่น้องเอ้ยฝนตก อืมงัว เคยล่ะพี่น้องเอ้ย เคยล่ะเลี้ยงงัวอยู่นี่ เดี๋ยวฮะก็เห็นแสงแดดหน่อยหนึง ครึ้มพี่น้องเอ้ย ปาดโธ่ตัดภาพมาอีกที่พี่น้องเอ้ยมาหอดเฮือนแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> เขาได้กระสอบยังจะว่าเนาะไม่ลอย ถามไปดูเลย ฮะ ไม่ใช่ หมกพาง
หมูยา เพื่อต้องเพื่อ
กินกับหยังลูกล่ะ
กะเพรา
โอ้เจ้าคือบ่ห่อมาเลยลูก ฮะบ่หลายบ่ <laughs> ปลาที่เท่าเฮ็ดกินแล้วแล้วทั้งนี้นะ เที่ยงแล้วบ่จักตอนนี้ฮอดเที่ยงแล้ว โอ้ยฮอดบ่ได้ได้ได้บ่ได้ก็ได้ ไปเอามาพังแล้วก็ลืมเลยได้นี่
ถ้าแม่นภาษาเจ้ากับ
บ่ได้ใส่
ไม่ใช่
อ่าที่เท่า
ได้เอามาให้ได้ดูข่าวก่อนเฮ้ย
โดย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 
ไปพี่น้อง
ไป
ทีมงานเฮารออยู่ผม
กินซุ่มอยู่พุ่นละ อืม
ไปไปพวกหิวข่าวเลย
ไปยังยัง
ถือมาเลยร้อย
โดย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 
ให้รอไปมากถ่ายนั่นแล้ว
เปิดพัดลมนะลูกบ่ฮ้อนบ่ เหิงแล้วพอจะกินเขาแล้วจะอยู่ถ่าเด้อ โดย เดี๋ยวโดยโดยเดี๋ยวพ่อให้
ไม่เปิดจ้ะ
เปิดแน่
ได้จะแม่แล้วนะ
ใส่สักไว้ตั้งโต๊ะ บอกน้องอยู่บ่มานะ ฮะ น้องบ่หาบ่ <laughs> จะจะมานอนจะคืน
วันที่สามสิบ
หอที่สามสิบพอจะขี้เมื่อ โอ้ยเมื่อบัดนี้พอดีลงฮิป ไปอัน
วันที่สามเอ็ด วันที่อันเช้าเก้าของกำมือ
เออแล้วเราสิเราสิไปมือได้ใช่ ให้เราจำวันเกิดให้
วันที่ วันที่สามสิบเอ็ด
อืม
วันที่ก็คือว่า
อืมพอดีได้เป่าเค้กข่อยก่อนจะไปเด้อลุงฮิปไปสิ จัดให้ข่อยก่อนจะไปไปสิจัดก่อนก่อนวันที่หนึ่ง
วันที่หนึ่ง
<laughs> โดย เอาไว้สำนีก่อนพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ได้สิพากันไปกินข้าว
คอยว่าอยาก
เมนูน้อยย่อไปแล้วขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องปกไปสุขุสุขคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ